สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลสองทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูมีคลิป ประดิษฐ์พวงมาลัยให้แม่กันนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเรามารู้จัก อุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือ มีกระดาษ เอ สี่ มีกระดาษทิชชู่ มีกรรไกร มีกาว มีดินสอ แล้วก็สีโปสเตอร์นะคะเด็กๆ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาทำพวงมาลัยกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราวาดวงกลม วงใหญ่หนึ่งวง วงเล็กหนึ่งวงนะคะ วาดอุบะของพวงมาลัยด้วยนะคะ เสร็จแล้ว ใช้กรรไกร ตัดตามรอยที่เราวาดไว้นะคะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วก็จะได้รูปพวงมาลัยแบบนี้นะคะเด็กๆ เสร็จแล้วให้เราทากาว บริเวณ ให้ทั่วบริเวณพวงมาลัยของเรานะคะ ทากาวเสร็จแล้วให้ฉีกกระดาษทิชชู่ แล้วก็มาขยำขยำแบบนี้นะคะเด็กๆ เสร็จแล้วติดที่เราทากาวไว้เลย ติดให้หมด รอบพวงมาลัยเลยนะคะ เราติดกระดาษทิชชู่ให้รอบพวงมาลัยเสร็จแล้ว เราก็ตกแต่งด้วยสีโปสเตอร์นะคะ เอาสีโปสเตอร์มาทาที่กระดาษทิชชู่ให้เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ถ้าผู้ปกครองหาสีโปสเตอร์ให้เด็กๆไม่ได้ ใช้กระดาษสีขาว ระบายสีสีแดง เอามาขยำแทนกระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะ ผู้ปกครอง เราก็จะ เมื่อเราเสร็จแล้วเราก็จะได้พวงมาลัยเป็นแบบนี้ พวงมาลัยไหว้คุณแม่ของเราเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมเอาไปไหว้คุณแม่ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม วันแม่แห่งชาติด้วยนะคะ ไหว้คุณแม่หรือไหว้ผู้ปกครองที่เด็กๆอยู่ด้วยนะคะ อย่าลืมบอกรักท่านด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้กิจกรรมพวงมาลัยไหว้คุณแม่ของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ